เอาเลยครับ นี่เราอยู่ที่กองทรายนะครับวันนี้ โอ้ วันนี้อยู่ที่กองทรายนะครับ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะเจออะไรบ้าง วันนี้เรามีอะไรมาเขี่ยๆดูนะครับ ว่าตอนนี้เราจะเจออะไรอยู่ที่ตรงนี้กันนะครับ โอ้ นี่ผมเห็นแล้ว โอ้ อะไรก็ไม่รู้ เรามาดูกันซิว่าอันนี้คืออะไร เดี๋ยวเขี่ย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  โอ้ โอ้ ว้าว เอโยโค แม็ก อันนี้คือ 10 ล้อ รถบรรทุกนะครับ ว้าว ว้าว นี่ พรึง ตึงตึงตึง เฮ้ย เราเห็นอะไรกันแล้ว เฮ้ย ตึ๊ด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  โอ้ นั่นไง ว้าว เขาคือรถตักแด โอ้ ว้าว เย่ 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 โอ้ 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 โย โย ยานานาโน อานานาโน เย่ เย่ โอ้ ว้าว สิกูด กูด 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 เย่ เย่ แจ๋วเลย โอ้ แจ๋วไปเลย เย่ นานนาน ตึง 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 โอ้ you know, you know, understand. I don't know which corner call, yeah, เอ้ย ไอ้ไม่ call the world again. ตึง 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 ไอ้ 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 ว้าว you know, and you know where to come. โอ้ รถปูน ได้รถปูนมาอีกคันแล้ว เย้ เฮ้ จริง เฮ้ย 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 จอน ทอน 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 ไอ้จุชา อี ว้าว เย้ เฮ้ แม็คโคร รถตัก เด่น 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 โอ้ โน ตัน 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 ดีดูมอจอจี เอ๊ะ ได้รถเกรดมาอีกคันแล้ว ดิน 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 อันนั้นจ้า ดึง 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 ว้าว เยี่ยม โย่ โอ้ ได้คันนี้มาเยี่ย ได้ 10 ล้อมาอีกคันแล้ว เย้ ดิน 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 โอ้ โน ได้เลย เย้ อาฮะ ได้รถปูนมาอีกคันแล้ว โย่ ว้าว ว้าว หาก่อน หาก่อน มีอะไร มีไหม มีไหม โอ้ หาก่อน โอ้ โอ้ ยังไม่ได้เจออีก โอ้ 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 นี่ เอ๊ะ หมดแล้ว ว้าว ได้มาครับบอล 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 แดน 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 แดน